ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางบ้านนะครับพบกับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชน ดำเนินรายการโดยผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับมาพบกับท่าน วันนี้วันเสาร์ที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับที่สวทแห่งนี้นะครับ ท่านครับวันนี้ผมมีสาระเรื่องราวสำคัญนะครับจะมาบอกมากล่าว ให้กับท่านผู้ฟังทางบ้านได้รับทราบนะครับ อันแรกก็น่าจะเป็นข่าวที่สำคัญนะครับที่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับท่านไมตรีอินทุสุต ท่านผู้ว่า ติดดินของเรานะครับท่านจะได้ย้ายไปดำรงตำแหน่ง ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับเนาะวันอาทิตย์ที่เจ็ดนี่ก็เพิ่นคงจะเดินทาง นะครับ ก็เสียดายนะครับเนาะท่านเป็น ผู้บริหาร ที่ดีนะครับที่เก่งทางด้านการบริหารงาน แล้วก็ยังเก่งทางด้านเป็นครูบาอาจารย์นะครับสอนแนะโค้ชชิงงานของ เฮือเจ้าหน้าที่เฮือบุคลากรเฮือข้าราชการนะครับ ท่านเป็นตัวแบบต้นแบบที่ดีนะครับแล้วก็ท่านก็ได้รับคำสั่งนะครับไปย้ายไปดำรงตำแหน่งที่จังหวัดภูเก็ตภูเก็ตนะครับไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด โอ้จังหวัดภูเก็ตก็เป็นจังหวัดที่เมืองท่องเที่ยวนะครับเนาะ <laughs> เป็นเมืองเศรษฐกิจนะครับก็ นับว่าท่านจะได้ไป พัฒนาจังหวัดภูเก็ตเมืองท่องเที่ยวต่อนะครับก็ วันพรุ่งนี้นะครับถ้าใครมีบ่ได้ติดจังใดก็ไปส่งท่านได้นะครับที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเฮานะครับ ท่านครับเมื่อวันพุธที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมานี่นะครับ ทางข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชน ทั้งเก้าอำเภอทั้งหกสิบสี่กว่าชีวิต ก็ได้มารวมตัวกันที่วัดศรีคมคำ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาของเฮานี่เองนะครับ นำโดยท่าน ณัฐิยาพรศรีสุบรรณนะครับ ท่านพัฒนาการจังหวัดพะเยาของเฮานะฮะท่านได้เป็นประธาน ในการจัดงาน เนื่องในวันใกล้วันก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชน ก็คือวันจันทร์ที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่ผ่านมานะครับแต่ทางจังหวัดพะเยาได้มาจัดกิจกรรม ในวันที่สามตุลาคมนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับวันที่สามนั่นนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้ได้มีกิจกรรม เกี่ยวกับวันคล้ายวันก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชน ได้มาบรรจบครบรอบปีที่ห้าสิบ นะครับในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี้นะครับ กิจกรรม ในวันดังกล่าวนั่นก็มี การจัดกิจกรรมการทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ นะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศล ไปยังข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาที่ได้ล่วงลับไปแล้ว นะฮะได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ในครั้งนี้โดยนะครับ พร้อมกันนั้นนะครับทางข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาก็ได้รับฟังพระธรรมเทศนา จากพระสงฆ์ตัวนะครับเพื่อ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต การทำงานการดำเนินชีวิตในครอบครัวนะครับหลังจากนั้นข้าราชการพัฒนาชุมชนก็ได้ร่วมกันรับประทานอาหาร ร่วมกันนะครับเนื่องในโอกาสพิเศษ ในวันนี้นะครับ ท่านครับ กรมการพัฒนาชุมชนนี่ก็เป็นกรมกรมหนึ่งนะครับที่ อายุครบห้าสิบปีแล้วเนาะพูดมาถึงว่าก็เป็นคนก็คนกลางคนละนะครับก็ได้สร้างผลงานมานักทีเดียวนะครับในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในชนบทนะฮะโดยกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อวันที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมฉบับที่สิบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ก็ สำหรับภารกิจบทบาทของกรมการพัฒนาชุมชนนั้น บางท่านเพิ่นอาจจะยังบ่ทราบนะว่าเอ๊ะกรมการพัฒนาชุมชนนี่ เป็นกรมที่ทำงานจะไดนี่นะยังบ่ฮู้เตื้อนะครับก็ขอ ชี้แจงให้ท่านฟังสักน้อยว่ากรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยมีบทบาทภารกิจจะได้พ้องนะครับซึ่ง จะมีข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนอยู่ในระดับจังหวัดอยู่ที่ศาลากลางนะครับที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอยู่ประมาณสิบสี่กว่าชีวิตนะครับแล้วนอกนั้นก็ในระดับอำเภอก็จะมี พัฒนาการอำเภอนะครับซึ่งดูแลบริหารงานในระดับอำเภออยู่แล้วก็มีข้าราชการน้องๆ พัฒนากรแต่เดี๋ยวนี้เป็นเป็นตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนนะครับอยู่ในระดับอำเภอรับผิดชอบประจำตำบลนะครับ ตำตำบลละคนห้องสองตำบางคนก็สองตำบลก็มีนะครับอันนี้ก็ เป็นการบริหารงานของแต่ละแต่ละตำบลนะครับของแต่ละอำเภอนะฮะ ภารกิจที่เกี่ยวกับ ของกรมการพัฒนาชุมชนนี่ก็จะมีหน้าที่ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ส่งเสริมและพัฒนา เศรษฐกิจฐานรากนะครับให้มีความมั่นคงและก็มีเสถียรภาพ โดยสนับสนุนให้มีการจัดทำและการใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศนะครับเช่นข้อมูลกชชสองคกานะครับเป็นข้อมูลหมู่บ้านนะฮะแล้วก็ข้อมูลชวท ซึ่งตอนนี้กำลังจัดเก็บแล้วพอดีเลยนะครับ อีกภารกิจหนึ่งก็คือศึกษาวิเคราะห์วิจัย การจัดทำยุทธศาสตร์ชุมชน ตลอดจนการฝึกอบรมแล้วก็พัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับ การพัฒนาชุมชน เพื่อให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง อย่างยั่งยืน นะฮะ โดยสรุปบทบาทหน้าที่ของกรมการพัฒนาชุมชนก็จะมีหลายด้านด้วยกันนะครับหนึ่ง กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์มาตรการ และแนวทางในการพัฒนาชุมชนระดับชาติ เพื่อให้หน่วยงานของรัฐเอกชนเขามีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องด้านงานพัฒนาชุมชนนะครับใจเป็นกรอบแนวทางในการดำเนินงานเพื่อเสริมสร้างความสามารถและความเข้มแข็งของชุมชน ครับ ประการที่สอง จัดทำและก็พัฒนาระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการประเมินความก้าวหน้าและมาตรฐานการพัฒนาชุมชนของประเทศเฮานะครับ ประการที่สามก็ มีหน้าที่เกี่ยวกับพัฒนาระบบและกลไกในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้นะครับการจัดการความรู้การอาชีพ การออม การบริหารจัดการเงินทุนชุมชน เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของพี่น้อง ชาวบ้านนะฮะชุมชนผู้นำ องค์กรชุมชนเครือข่ายต่างๆนะครับ และประการที่สี่ก็คือสนับสนุนและพัฒนาระบบสารสนเทศชุมชน ส่งเสริมการใช้ประโยชน์และการใช้บริการข้อมูล สารสนเทศชุมชน เพื่อใช้ในการวางแผนบริหารการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประการที่ห้าก็คือศึกษาวิเคราะห์วิจัย พัฒนา สร้างองค์ความรู้เพื่อใช้ในงานพัฒนาชุมชน และการจัดทำยุทธศาสตร์ ชุมชนนะครับอันนี้คือบทบาทหน้าที่อำนาจหน้าที่ของทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ สำหรับในปีห้าปีข้างหน้านี้นะครับหมายถึงปีห้าห้าถึงปีห้าเก้านี่นะครับวิสัยทัศน์ของกรมการพัฒนาชุมชนก็คือ ชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง นะนี่คือวิสัยทัศน์นะครับ แล้วก็ภารกิจประกอบด้วยสี่ประการก็คือ พัฒนาระบบ และกลไกส่งเสริมการมีส่วนร่วมการเรียนรู้ของชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาบริหารจัดการชุมชน ส่งเสริมการพัฒนาระบบกลไกและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของชุมชนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และประการที่สี่ก็คือพัฒนาสมรรถนะ องค์กรในการทำงานเชิงบูรณาการนะครับ สำหรับยุทธศาสตร์นั่นนะครับในห้าปีข้างหน้านี้นะครับ ก็จะมีประเด็นยุทธศาสตร์อยู่ห้าด้านด้วยกันนะครับ หนึ่ง สร้างสรรค์ชุมชนอยู่เย็นเป็นสุข สอง เสริมสร้างขีดความสามารถการบริหารงานชุมชน สาม ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สี่ เสริมสร้างธรรมาภิบาลและก็ความมั่นคงของทุนชุมชน และประการที่ห้าก็คือเสริมสร้างองค์กรเพื่อมีขีดสมรรถนะที่สูง นะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทางบ้านครับกรมการพัฒนาชุมชน จะยังยืนหยัดอยู่เคียงข้างกับพี่น้องประชาชนในชนบท ตลอดไป เพื่อร่วมกันสรรสร้างแล้วก็ สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนให้ยั่งยืนตลอดไป ด้วยพลังจิตอาสาของพี่น้องชาวพัฒนาชุมชน ข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนทุกคน หมู่เฮาพร้อมที่จะยืนหยัด ด้วยคำขวัญที่ว่า ห้าสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน อุทิศตนพัฒนาคน สร้างชุมชนอย่างยั่งยืนเอาละครับก่อนที่เราจะฟังฟังสาระสำคัญแห่งช่วงหนึ่งนะครับเป็นช่วงเกี่ยวกับมาบอกกล่าวให้พี่น้องโอท็อปได้เตรียมการนำผลิตภัณฑ์โอท็อปเข้าสู่การคัดสรร นะครับในช่วงต่อไปนะครับช่วงนี้เรามาฟังเพลงม่วนๆกันสักเพลงก่อนนะครับเนาะเชิญครับ